วันนี้หนานดมคนเมืองจะได้ปาทุกท่านมาแอ่ว วัดพระยอดขุนพลเวียงกาหลง อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเจียงฮาย ซึ่งอดีตเดิมได้ดำเนินก๋านก่อสร้างขึ้นอยู่บนเนื้อที่เขตติดต่อตี้พักสงฆ์ป่าอุดมธรรม ทางคณะศรัทธาได้มอบพื้นที่ดังกล่าวถวายแด่พระอาจารย์ธรรมสาธิตเวียงกาหลง ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเหมาะสมตี้จะบำเพ็ญปฏิบัติธรรม ท่านจึงได้ริเริ่มดำเนินก๋านปรับภูมิทัศน์ พัฒนาสถานที่ตั้งแต่ปี๋ พ.ศ. 2536 เป๋นต้นมา เพื่อเป๋นสถานที่พักอาศัย ปฏิบัติธรรม บำเพ็ญธรรม จัดสถานที่เป๋นแหล่งเรียนรู้ศึกษาดูงาน รวมไปถึงอนุรักษ์ต้นน้ำลำธารและก็ปลูกป่า ถือว่าเป๋นวัดตี้สงบร่มรื่น น่าไปไหว้ไปสาปฏิบัติธรรมแต๊ๆ เลยครับ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม หนานดมคนเมืองตวยนะครับ